สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องครับวันนี้วันจันทร์วันที่ 16 มิถุนายน 2025 เป็นวันจันทร์ในสัปดาห์ที่ 11 เทศกาลธรรมดานะครับวันนี้เป็นบทอ่านจากบทความถึงบทข้าแต่พระบิดาโดยนักบุญซิเปรียนสังฆราชและมรณสักขีนะครับท่านก็บอกไว้ตอนหนึ่งในหัวข้อบอกว่าการอธิษฐานภาวนาของเรา กระทำเพื่อส่วนรวมพระเจ้าทรงเป็นพระอาจารย์แห่งความปรองดองสันติและความเป็นหนึ่งเดียวกัน ทรงประสงค์ให้เราแต่ละคนภาวนาเพื่อมนุษย์ทุกคนประหนึ่งว่าพระองค์ทรงรวบรวมทุกคนไว้ในพระองค์เดียวหนุ่มทั้งสามที่อยู่ในเตาไฟก็ปฏิบัติกตามการภาวนานี้เขาร่วมเป็นหนึ่งเดียวกันในสายสัมพันธ์ของพระจิตเจ้าเขาพร้อมกันภาวนาพระคัมภีร์กล่าวยืนยันถึงเหตุการณ์นี้ เพื่อให้เราสามารถถือตามแบบอย่างของเขาในการภาวนา เขาทั้งสามเริ่มร้องเพลงสรรเสริญพระเป็นเจ้าด้วยเสียงเดียวกัน ถึงแม้ว่าพระคริสต์เจ้ายังมิได้ทรงสอนเขาให้ภาวนา กระนั้นก็ดีเขาก็ภาวนาประหนึ่งด้วยเสียงเดียวกันเพราะเหตุนี้ภาวนาของเราจึงเป็นที่จับใจและสำเร็จผลคำภาวนาซื่อๆจากจิตใจที่ทูลขอสันติเช่นนี้สมให้พระเป็นเจ้ามาสถิตอยู่กับเขาเช่นเดียวกัน เมื่อพระเยซูเจ้าเสด็จขึ้นสวรรค์แล้วบรรดาคสาวกและบรรดา สานุศิษย์ก็ชุมนุมกันภาวนาทำนองนี้พระคัมภีร์เล่าว่าท่านทั้งหลายชุมนุมกันภาวนาไม่รู้หยุดหย่อนพร้อมกับบรรดาสตรีและพระนางมารีพระมารดาของพระเยซูเจ้าและบรรดาพี่น้องท่านทุกคนร่วมใจกันภาวนาไม่หยุดหย่อน การที่ท่านภาวนาด้วยใจเร่าร้อนและเป็นหนึ่งเดียวกันเป็นการแสดงให้เห็นชัดว่า พระเป็นเจ้าผู้ทรงสร้างสายสัมพันธ์แห่งความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันระหว่างผู้ที่อาศัยอยู่ในบ้านเดียวกันและทรงรับ เฉพาะผู้ที่ร่วมภาวนาเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เข้าในพระนิเวศนิรันดรของพระองค์พี่น้องที่รักบทข้าแต่พระบิดาบรรจุธรรมล้ำลึกยิ่งใหญ่หลายประการเกี่ยวกับความเชื่อของเราในคำพูดไม่กี่คำที่มีพลังฝ่ายจิตอย่างใหญ่หลวง การอธิษฐานภาวนา ทั้งหมดของเรา บรรจุอยู่ในข้อสรุปพระธรรมคำสอนของพระองค์นี้พระเยซูเจ้าจึงทรงกำชับเราไว้ว่าท่านจงภาวนา ว่าดังนี้ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลายพงสถิตในสวรรค์เราเป็นคนใหม่ เราได้บังเกิดใหม่และถูกทำให้สมบูรณ์ขึ้นใหม่ด้วยพระสถานของพระเป็นเจ้า เราได้เริ่มเป็นบุตรของพระองค์แล้วและเราก็เรียกพระองค์ได้ว่าพระบิดา ท่านยอนเตือนเราให้ระลึกถึงข้อนี้ พระองค์ได้เสด็จมาในบ้านเมืองของพระองค์แต่ประชากรของพระองค์เองก็มิได้ต้อนรับพระองค์ แต่สำหรับทุกคนที่ต้อนรับพระองค์เชื่อในพระนามของพระองค์ พระองค์ประทานฤทธิอำนาจที่จะกลับเป็นบุตรของพระเจ้าและจะประกาศความเชื่อ ว่า ท่านเป็นบุตรของพระเจ้า และจงขอบคุณพระองค์ ท่านจงเรียกหาพระเป็นเจ้าผู้ทรงเป็นบิดาของท่านในสวรรค์ครับพี่น้องเราก็ทราบดีวันนี้บทข้าแต่พระบิดาเนี่ยบุญสีเปลี่ยนนำมาอธิบายอะไรเพิ่มเติมเนี่ยนะครับเราก็รู้แล้วว่าบทข้าแต่พระบิดานั้นเป็นบทภาวนาที่สำคัญแต่ว่าสำคัญ ที่สุดในความเชื่อของเราก็ได้ในศาสนาที่เราใช้ภาวนากันสาเหตุก็เพราะว่าเป็นบทภาวนาที่พระเยซูเจ้าเองพระองค์ทรงสอนให้บรรดาศิษย์ของพระองค์ให้ประชาชนภาวนา ว่าจะต้องภาวนาอย่างไงเวลาที่จะต้องสวดภาวนาคิดถึงพระเป็นเจ้านั้น และสำคัญที่สุดเลยก็คือเน้นเรื่องของการอยู่ร่วมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วภาวนาไม่ใช่ต่างคนต่างภาวนาต่างคนภาวนาก็ได้ก็ดีแต่ว่าสำคัญก็คือการชุมนุมกันและร่วมภาวนาสรรเสริญพระเจ้าเพราะฉะนั้นเราจะเห็น ประการสำคัญหลักๆใหญ่ๆสำคัญที่พระเยซูเจ้าบอกก็คือ เน้นความเป็นหนึ่งเดียวกัน หนึ่งเดียวกันในความเชื่อในความรักในกิจการในพิธีกรรมต่างๆในศาสนา คาทอลิกที่เรานับถืออยู่เนี่ยนะและโดยเฉพาะอย่างยิ่งบทภาวนาที่พระองค์สอนคือบทข้าแต่พระบิดาก็คือบทภาวนาที่เราทุกคนจะสวดร่วมกันแล้วก็ รำพึงถึงความรักอันยิ่งใหญ่ที่พระเป็นเจ้าทรงมีต่อเราเพราะฉะนั้นพี่น้อง ในชีวิตของเราแต่ละวันเนี่ยก็เราก็สวดบ่อยๆแต่ว่าทุกวันก็ได้ว่าได้นะในบทข้าแต่พระบิดาในบูชามิสาเนี่ยสวดอยู่แล้วมีอยู่แล้วบทข้าแต่พระบิดา ในบทข้าแต่พระบิดานั้นมีสาระสำคัญ พระเยซูเจ้าทรงสอนให้เราภาวนา ประการแรกคือให้เราภาวนาด้วยการนมัสการสรรเสริญพระเจ้าขานพระนามพระองค์เป็นพระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพนมัสการสรรเสริญพระองค์แล้วก็ในเวลาเดียวกันก็ให้เราได้ขอโทษพระองค์ในความบาปผิดต่างๆในข้อบกพร่องที่เรามี และจึงให้เราได้นมัสการสรรเสริญขอโทษพระเจ้าแล้วให้เราได้วอนขอพระพรต่างๆที่จำเป็นสำหรับชีวิตของเราและเราก็ต้องรู้จักที่จะกระทำตามที่พระองค์บอกก็คือให้เรารู้จักที่จะให้อภัยรู้จักที่จะรักผู้อื่น รู้จักที่จะทำดีกับคนอื่นด้วยนี่คือสิ่งสำคัญนะสาระ เป็นทุกข์เสียใจในความผิดต่างๆขอโทษพระเจ้า นมัสการสรรเสริญพระองค์วอนขอพระเมตตา และก็วอนขอสิ่งที่จำเป็นสำหรับชีวิตของเรา อันนี้ก็สิ่งสำคัญ และก็ขอพระองค์ทรงช่วยเราในการเจริญชีวิตแต่ละวันนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็อย่าลืมที่จะทุกครั้งเมื่อเราสวดบทข้าแต่พระบิดาก็ตั้งใจสวดดีๆนะครับ แล้วก็ ขอพระพรของพระเจ้า พระบิดาเจ้าจะคุ้มครองและก็ดูแลเราในแต่ละวัน ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด